สวัสดีค่ะ เอ่อ ดิฉันชื่อรัตนาพร เครอยร็อกนิยมธรรม ปัจจุบันอยู่ประเทศฮอลแลนด์ ครั้งแรกที่รู้จัก เอ่อ หลวงพ่ออำนาจโอภาโสที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ แล้วก็ได้ฟังธรรมะจากท่าน ทำให้รู้ตัวเองว่าเรายังมีทิฐิ ยังมี เอ่อ ตัวตนอยู่ หลังจากฟังท่านแล้วเนี่ยก็เลยขอความเมตตาจากท่าน เพื่อไปฟังธรรมต่อที่วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อได้ไปถึงแล้วเนี่ยก็ตรงขึ้นไปปฏิบัติธรรมจากท่าน สามสี่ วัน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอยากจะมีความตั้งใจที่จะทำบทสวด ภาวนา แล้วก็ทำวัดเช้าเย็น ทำให้มี เอ่อ มี มีความตั้งมั่น ที่จะทำหนังสือเล่มนี้ โดยขอ ขอความเมตตาจากหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะนำรูปภาพที่หลวงพ่อได้เคยทำไว้ เอ่อ ดิฉันเองก็เลยตั้งใจที่จะทำหนังสือเล่มนี้ออกมาเพื่อให้กับ เอ่อ ผู้คนที่สนใจในธรรมะของหลวงพ่อ หนังสือที่ดิฉันตั้งใจทำเล่มนี้เนี่ยก็ จะเป็นเกี่ยวกับธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์สอนอะไรกับ เอ่อ มนุษย์ พร้อมทั้งธรรมะของพระสงฆ์ ธรรมะของพระเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ รวมถึงคติธรรมของบรรดาครูบาอาจารย์ จากอดีตถึงปัจจุบัน ท่านสามารถที่จะไป เอ่อ ดาวน์โหลดจากใน Facebook ของดิฉันได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ดิฉันก็ตั้งใจที่จะ เอ่อ เจริญรอยตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ